สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะวันนี้คุณครูน้ำจะพาเด็กๆเริ่มโปรเจกต์นะคะ ขั้นที่ 2 นั่นก็คือขั้นการดำเนินการนั่นเองค่ะ เราจะมา ปลูกผักของเรา เอ๊ะ ผักอะไรนะ จำได้ไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ โปรเจกต์ของเราก็คือการปลูกผักบุ้งนั่นเองค่ะเด็กๆเตรียมอุปกรณ์ไปพร้อมกับคุณครูน้ำเลยนะคะเด็กๆค่ะมีอะไรบ้างเอ่ยมีกระถาง2ใบใช่ไหมคะที่คุณครูน้ำได้บอกกับเด็กๆผ่านซูมเมื่อวานใช่ไหมคะใช่แล้ว ใบที่1เราเก็บไว้ในร่ม เราเก็บไว้ ในแสงแดดให้โดนแดดใช่ไหมคะ เห็นอุปกรณ์ด้านหน้าของครูน้ำแล้วใช่ไหมคะใช่แล้วก่อนที่เราจะไปปลูกนะคะเด็กๆขาเราจะไปตกแต่งกระถางของเราก่อนให้พี่กระถางของเราสวยๆในร่มแล้วก็โดนแสงแดด เราไปตกแต่งพร้อมๆกันเลยนะคะไปกันเลยค่ะ เด็กๆได้ชม คลิปวิดีโอที่คุณครูน้ำวาดภาพพี่กระถางแล้วใช่ไหมคะเด็กๆคะ มาเริ่มปลูกกันเลยค่ะอันดับแรกเราจะทำยังไงกันนะ ใช่แล้วเราจะใส่ ดินลงไป อุ้ยตก ใส่ดินลงไปในกระถางเลยนะคะเด็กๆค่ะเทลงไปเลยให้เต็มเลยเกือบเต็มเลย แบ่งให้เท่าๆกันเลยนะคะ2กระถาง คุณครูน้ำก็ใส่ดินลงไปแล้ว กดลงไปให้แน่นเลยนะคะให้ดินเต็มเลยแล้วเราค่อยหยอดเมล็ดลงไป เด็กๆจะทำตามวิธีของเด็กๆได้เลยนะคะอันนี้คุณครูน้ำยกตัวอย่างให้ดูคุณครูน้ำก็ใส่ดินเข้าไปในกระถางอัดดินให้แน่น ใส่ให้เท่าๆกันเลยนะคะ ครูน้ำใส่ดินลงไปแล้วนะคะ ให้เท่าๆกันเลย ใส่ดินแล้วใช่ไหมคะครูน้ำก็จะ เจาะรูให้เป็นแถวๆนะคะเพื่อที่เราจะเอาเมล็ดผักของเราหยอดลงไป เห็นไหมคะ หยอดลงไปเลยครูน้ำหยอดเป็น4รูเลยนะคะ ทั้งสองเลย แล้วก็นำเมล็ดของเราหย่อนลงไปครูน้ำจะหย่อนหลุมละ3เม็ดเด็กๆหยอดลงไปแล้วตามใจของเด็กๆเลยนะคะ เด็กๆจะหยอดกี่เมล็ดก็ได้ค่ะจะเจาะ หลุมหลายๆหลุมก็ได้หรือว่าจะโรยลงไปเลยก็ได้นะคะเอาที่เด็กๆถนัดเลย ครูน้ำใส่ไปแล้ว อีกกระถางหนึ่งค่ะ หยอดลงไปเลย แล้วก็ปิด กลบเอาดินกลบลงไปค่ะ ปิดเลย หลังจากเราปลูกเสร็จแล้ว เราก็ต้องทำยังไงคะใช่แล้วรดน้ำค่ะรดน้ำลงไป ให้ชุ่มๆ เอาค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะกระถางใบที่1คุณครูน้ำจะเอาไปไว้ในร่มนะคะส่วนอีกใบที่1ครูน้ำจะเอาไปไว้ให้รับแสงแดดแล้วเรามาดูความเปลี่ยนแปลงกันนะคะระหว่างในร่มกับที่โดนแสงแดดอะไรจะเกิดก่อนกันเรามาสังเกตไปพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆค่ะ โอเคค่ะคุณครูน้ำก็เรียบร้อยแล้วหวังว่าเด็กๆจะสนุกกับโปรเจกต์ชิ้นนี้นะคะแล้วเดี๋ยววันเสาร์เราจะมาดูการเจริญเติบโตของ ผลงานของเราอีกหนึ่งรอบอย่าลืมเอาผักบุ้งของเด็กๆมาโชว์คุณครูน้ำนะคะในวันเสาร์นี้ผ่านระบบซูมที่เราจะเจอกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าโปรเจกต์นี้อีกรอบหนึ่งเรามาวัดความสูงของผักบุ้งเราแล้วพบกันค่ะสวัสดีค่ะ